สมาธิดี เรียนหนังสือจะมีสมาธิในการเรียนตั้งใจเรียน คนใดที่ตั้งใจเรียนแสดงคนนั้นมีสมาธิในการเรียน ทำอะไรก็ตามมีความตั้งใจ แสดงมีสมาธิ อ้าวเปเมตตา
เมตตา
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงมีความ จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกข์ภัย
ทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเถิด
สาธุ
สาธุ
เอาว่ายังไงปรมือ พุทธังทำดี
พุทธังทำดี
ธัมมังทำดี
ธัมมังทำดี
สังฆังทำดี
สังฆังทำดี
เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่
เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่
คุณพ่อและคุณแม่
คุณพ่อและคุณแม่
อ่าคุณพ่อและพ่อแม่เรา
ตั้งแต่คุณทำดี
พุทธังทำดี
พุทธังทำดี
ธัมมังทำดี
ธัมมังทำดี
สังฆังทำดี
สังฆังทำดี
เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่
เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่
คุณครูและพ่อแม่
คุณครูและพ่อแม่
ท่านรักแต่
คุณทำดี
พุทธังทำดี
พุทธังทำดี
ธั มังทำดี
กัมมังทำดี
สังฆังทำดี
สังฆังทำดี
เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่
เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่
เพื่อนเพื่อนและพ่อแม่
เพื่อนเพื่อนและพ่อแม่
ก็รักแต่คนทำดี
ก็รักแต่คนทำดี
ทำชั่วลูกผี
ทำชั่วลูกผี
ทำดีลูกพระ
ทำดีลูกพระ
ความชั่วต้องละ
ทำชั่วต้องละ
ความดีต้องทำ
ความดีต้องทำ
เด็กดีไม่ดื้อ
เด็กดีไม่ดื้อ
เด็กดื้อไม่ดี
เด็กดื้อไม่ดี
เด็กดื้อถูกตี
เด็กดื้อถูกตี
เด็กดีคนชม
เด็กดีคนชม
อะไรก็เอาตำตาด้วย อิกคิวซัง
อิคคิวซัง
โดเรมอน
โดเรมอน
นอนลูกเดียว
นอนลูกเดียว
เดี๋ยวก็อ้วน
เดี๋ยวก็อ้วน
อิกคิวซัง
อิคคิวซัง
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ขีดเขียนเก่ง
ขีดเขียนเก่ง
โดเรมอน
โดเรมอน
นอนลูกเดียว
นอนลูกเดียว
เดี๋ยวก็อ้วน
เดี๋ยวก็อ้วน
อิกคิวซัง
อิคคิวซัง
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
เปลี่ยนหนังสือ
เรียนหนังสือ
ค้นหาคู่มือ
ค้นหาคู่มือ
ฝึกปลือสมอง
ฝึกปรือสมอง
อิกคิวซัง
อิคคิวซัง
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ขีดเขียนเก่ง
ขีดเขียนเก่ง
โดเรมอน
โดเรมอน
นอนลูกเดียว
นอนลูกเดียว
เดี๋ยวก็อ้วน
เดี๋ยวก็อ้วน
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
ความรู้เรายังด้อย
ความรู้เรายังด้อย
กว่าพี่ตาทา
กว่าพี่ตาตา
เมื่อเติบเอาขยันหมั่นเพียร
ขยันหมั่นเพียร
เล่าเรียนวิชา
เล่าเรียนวิชา
เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา
เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา
อย่าได้ขายยาบ้า
อย่าได้ขายยาบ้า
อย่าได้ดื่มสุรา
อย่าได้ดื่มสุรา
เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพ
เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพ
สำหรับตน
สำหรับตน
อ่า